ข่าวบัคคัมแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน โดยโค้ชเจฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอ สกายชี้ผีเปล่าสนวราฮวิชหรือว่าเฟลิกนะ โดยทางสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานข่าวว่าแมนยูนั้นไม่ได้ให้ความสนใจในตัวของดูซานวราฮวิชหรือว่าชูเอาเฟลิกแต่อย่างใด โดยวิสาแดงมีข่าวโยงกับกองหน้าหลายราย โดยสื่อเชื่อได้ว่าต้องการจะหาตัวแทนของคริสเตียโน โรนัลโดในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ซึ่งที่ผ่านมาสื่อทั้งในและก็นอกอังกฤษระบุชื่อผู้เล่นทั้งที่ผีแดงนั้นสนใจไว้หลายคน แต่ทางสกายสปอร์ตเยอรมนียืนยันว่าแมนยูไม่ได้ให้ความสนใจวราฮวิชกองหน้าสโมสรจูเวนตุสหรือว่าฟริกแนวรุกแอตเลติโกมาดริดตามที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้ หมายทั้งสองปลายจะเป็นหัวหอกขึ้นชื่อในเวทียุโรป แต่ทางสกายบอกว่าผีแดงไม่มีความสนใจใครเป็นพิเศษ ซึ่งทางวราโฮวิชเองก็ยังคงมุ่งมั่นทำงานกับทางมาลัยส่วนทางเฟรกนั้น แม้ช่วงหลังจะมีฐานะเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง แต่ด้วยราคาที่แพงจนเกินไปทำให้การย้ายทีมนั้นเกิดขึ้นได้ยากขณะนั้นสื่อดังของเยอรมนียืนยันข่าวที่ว่าผีแดงสนใจเอริกมาซิงชูโปโมติงอย่างจริงจังในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคม แต่หัวหอกแคเมรูนรายนี้ต้องการเล่นกับทางบาเยิร์นมิวนิกต่อไป และก็มีแนวโน้มเจรจาสัญญาฉบับใหม่หลังจบศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้นั่นครับนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูจะได้ใครไหมในช่วงตลาดเดือนมกราคม เรามาดูข่าวจอมากันครับ ผีแดงจริงจังนะจูดเป็นรองแค่เรือแล้วก็หงเท่านั้น โดยแมนเชสเตอร์นั้นวางจูดเบลลิงแฮมเป็นเป้าหมายการเสริมทัพเบอร์หนึ่งในตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสาม โดยเป็นการยืนยันของสกายสปอร์ตเยอรมนีซึ่งในการรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าปีศาจแดงวางตัวจางเบลลิงแฮมกองกลางสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่ทีมอยากได้ตัวในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โดยสื่อเยอรมันระบุว่าผีแดงประเมินราคาที่ดอร์ทมุนด์เรียกไว้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งทางเอริกเทนฮากอยากได้แข้งชาวอังกฤษรายนี้ไปเสริมทัพเป็นอย่างมาก แถมที่ผ่านมาได้ส่งแมวมองติดตามผลงานอยู่บ่อยครั้ง อย่างไรก็ตามโอกาสในการแย่งตัวมิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีของปีศาจแดงแมนยูยังคงเป็นรองแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลอยู่พอสมควร นอกจากนั้นทางสกายระบุว่ามีเรื่องของกฎการเงินหรือ Finance Financial Fair Play เข้ามาเอี่ยวกันอีกด้วย ทางด้านของเบลลิงแฮมเองก็กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากจากผลงานอันยอดเยี่ยมที่นักเตะนั้นได้ทำในช่วงที่ผ่านมา โดยเชื่อกันว่ามีโอกาสอย่างมากเลยนะ ที่แข้งชาวอังกฤษจะย้ายสโมสรหลังจบซีซั่นนี้ โดยมีทางเรือใบสีฟ้า หงแดงลิเวอร์พูลและก็ทางเรอัลมาดริดพร้อมลงสนามแย่งตัวในครั้งนี้ ฝั่งปีศาจแดงต้องจัดการเรื่องของบัญชีสโมสรให้สามารถคว้านักเตะในอนาคตให้จงได้แบบไม่มีปัญหานอกจากนั้นต้องพยายามอย่างหนักในการหลอมเบลลิงแฮมและเอาชนะทีมอื่นๆที่สถานะเหนือกว่าให้จงได้ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรผีแดงจริงจัง'จู๊ดแต่ว่าเป็นรองแค่เรือกับหงส์เท่านั้น เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ชาบีบอกเจอผีเป็นผลลัพธ์การจับฉลากที่เลวร้ายที่สุดนะโดยชาบีเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนายอมรับว่าการจะต้องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกยูโรปาลีกเป็นผลจับฉลากที่เลวร้ายที่สุดนะซึ่งบาร์เซโลนาจบเพียงแค่อันดับสามในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้หล่นมาอยู่ในถ้วยของยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟที่มีการจับฉลากประกบคู่กันไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและก็ถูกจับพบกับทางแมนยูโดยชาบีกล่าวถึงบิ๊กแมตช์ของเพลย์ออฟยูโรปาลีกได้ว่าการพบกันของแมนยูในศึกยูโรปาลีกหรอนี่เป็นคู่แข่งที่ยากที่สุดอีกครั้งเราจะเฝ้ารอเกมนี้ พวกเขาเนี่ยเป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่พวกเขาเติบโตขึ้นมานับตั้งแต่ที่เทนฮากเข้ามาและก็มีผู้เล่นชั้นยอดหลายคนไม่ใช่เพียงแค่คริสเตียโน โรนัลโดแต่ยังมีเพียงมีคนอื่นๆเพิ่มเติมกันอีกด้วยมันเป็นผลการจับฉลากที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้เป็นเกมสำคัญมากเลยนะสำหรับเราและพวกเขาก็ต้องการชนะเช่นเดียวกันสำหรับนัดแรกของคู่นี้บาร์เซโลนาจะเล่นในแคมป์นูก่อนในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ส่วนเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะหวดกันในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เป็นในวันนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้แมนยูเจอกับทางบาร์เซโลนา เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ สถิติโดนทำลายเดเคอายืนหนึ่งลงเล่นพรีเมียร์ลีกนานที่สุดแล้วโดยดาบิด เด เคอาผู้รักษาประตูทีมแมนยูสร้างชื่อเป็นนักเตะรวมไปถึงนายทวารที่ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยจำนวนมากที่สุดนะฮะเป็นอันดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยซึ่งทางสื่อจอมแฉได้เปิดเผยเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะว่าดาบิด เด เคอาทำลายสถิติเดิมลงได้หลังเฝ้าเสาในเกมบุกไปแพ้อาร์เซนอลวิลล่าไป สามต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครบ เก้าสิบ นาทีอีกหนึ่งนัดซึ่งทำให้เขาอยู่ในสนามรวมทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันสามสิบเก้า นาทีนับตั้งแต่ย้ายจากทางแอตเลติโกมาดริดมาเฝ้าเสาหรือเฝ้าตะข่ายกับทางเรดเดวิลเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยค่าตัวเป็นแค่ สิบเก้า ล้านปอนด์หรือราวประมาณ แปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทจากผลงานดังกล่าวทำให้นายทวารสเปนิชคนนี้พังสถิติเดิมของเบนฟรอสเตอร์นายทวารเช่นเดียวกันซึ่งบริไทยไปหมาดๆในช่วงซัมเมอร์จากการลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกรวมแล้ว สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นาทีสำหรับเจ้าของสถิติดังกล่าวนั้นอันดับสามได้แก่ทางแกรี่เคฮิลอดีตกองหลังเชลซีและก็ทางคริสตัลพาเลซ สามหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นาทีตามด้วยปีเตอร์เช็คอดีตนายทวารคนดังซึ่งเคยเป็นมือกาวของเชลซีและก็อาร์เซนอลอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสี่ นาทีในครั้งนี้ ส่วนนักเตะในอันดับที่ ห้า ถึง สิบ ประกอบไปด้วยแกเรตแบร์รี่ สามหมื่นสามพันสองร้อยสิบเอ็ด นาที เรตันเบน สามหมื่นสองพั พันสามร้อยสิบหก นาที เจมิเนอร์ สามหมื่นสองพันเจ็ดสิบเก้า นาที ฮาว ทิมฮาวเวิร์ด สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นาที มาร์คโดเบิล สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นาที และก็ฟิลจากิก้า สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม นาทีตามลำดับนะ แต่ถึงขนาดนี้ทาง เด เคอา ในวัย สามสิบสอง ปี รับใช้ผีแดงเป็นซีซั่นที่ สิบสาม แล้ว และเหลือสัญญาจนถึงจบซีซั่นนี้ แต่มีออปชั่นต่อขยายสัญญาได้อีกปี โดยเขาลงสนามไปทั้งสิ้น ห้าร้อยหก นัด และก็มีผลงานไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คลีนชีท นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่า เด เคอา นั้นจะอยู่กับเราไปจนถึงขนาดไหน เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ดีหรือแย่กันแน่ สโคเคลื่อนไหวแล้วหลังแมนยูบูบาซ่าเพลย์ออฟยูโรปา โดยการที่ทางพอลสโคอดีตกองกลางทีมแมนยูแสดงทัศนะออกมาแล้วนะฮะ หลังจากผีแดงมีอันต้องต่อกรกับทางบาร์เซโลนาทีมแกร่งจากทางลาลิกาสเปนในเกมเพลย์ออฟยูโรปาลีกจากผลการจับฉลากเมื่อวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยสโคอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษซึ่งเคยขับเคี่ยวกับทางบาร์เซโลนามาก่อนกับเช่นกับสมัยที่เป็นขุนพลเรดเดวิลได้แสดงมุมมองแบบปนเปนะว่าใจหนึ่งเขาเนี่ยก็เชื่อว่าผีแดงของกุนซือเอริกเทนฮากดีพอที่จะกำชัยได้ แต่อีกใจก็อยากจะเลี่ยงให้บาร์ซ่ามากกว่านะ ผมอยากจะให้พวกเขาเนี่ยเจอกับทางบาร์เซโลนาเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี ผมคิดว่าพวกเขามีศักยภาพที่ชนะบาร์เซโลนาได้ ในอีกมุมหนึ่งบาร์ซ่าก็เป็นทีมที่ดี ผมเองก็อยากจะบู๊กับพวกเขานะ แต่บางทีพวกเขาน่าจะเป็นทีมที่คุณอยากจะหลีกเลี่ยงซะมากกว่าในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าอะไรกันแน่ เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับ หมดแต้มบุญเสียแล้วศิษย์เอกรังนิกโดนเด้งพ้นกุนซือเซาท์แธมป์ตันหลังทำทีมจนโซนตกชั้น โดยศิษย์เอกทางรังนิกไม่รอดแล้วนะฮะหลังทำทีมหล่นโซนตกชั้นพรีเมียร์ลีกโดนไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยในวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาควันหลงหลังจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมที่เซาท์แธมป์ตันเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อทางนิวคาสเซิลไปแบบขาดลอยหนึ่งต่อสี่โดยล่าสุดทางสโมสรเซาท์แธมป์ตันเองก็ออกมาแถลงการแยกทางกับทางราฟรังนิกกุนซือเจ้าแท็กติกของสโมสรที่เป็นที่เรียบร้อยซึ่งแถลงการสั้นๆแต่ชัดเจนได้เปิดเผยได้ว่าพวกเรานักบุญขอยืนยันนะว่าได้แยกทางกับกุนซือชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและเป็นอันต้องสิ้นสุดการทำทีมเกือบสี่ปีในรังของเซนต์แมรี่เป็นที่เรียบร้อย โดยนอกจากนี้จะมีการรายงานข่าวนะว่านาธานโจนกุนซือของลูตันทาวน์ทีมในลีกรองของอังกฤษได้ขึ้นมาเป็นตัวเต็งที่จะมารับงานตำแหน่งใหญ่ต่อจากทางราฟฮาเซฮูโชและคาดกันว่าการแต่งตั้งกุนซือใหม่นั้นอาจจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้สำหรับทางราฟฮาเซฮูเทลเนี่ยเคยเป็นดีกรีนั่งแท่นกุนซือของแอร์แบร์ไลซิกก่อนจะมาเป็นกุนซือของเซาท์แธมป์ตันในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด ซึ่งตลอดในฐานะกุนซือของทัพนักบุญคุมทัพไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เกม ชนะไปทั้งหมด หกสิบ เกม เสมอ สามสิบแปด และก็แพ้ไปถึง เจ็ดสิบห้า เกมในครั้งนี้ และนี่เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงของเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ